ครับ ในเมื่อป้าบานนะครับ บอกให้ตามงานนะครับ ก็ป้าบานเร่งนะครับนะ ก็ ไปทำภารกิจให้หมดเลยนะครับ นะครับ ไปทำภารกิจให้หมดเลย นะ อ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ใครก็มาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ครับนะ ไปครับพี่ครับ เราไปตามเรื่องให้ป้าบานกันนะครับนะ ใน คดีที่ผมจะฟ้องนะครับนะ นะ ในคดีที่ผมจะฟ้องนะครับนะ ในพี่ทนวยคนหนึ่ง ทนายโทรมาให้ไป ลงบันทึกประจำวันนะครับนะโอ้โหเดินทางอีกแล้วครับขาหมูเดินทางอีกแล้วนะครับ เมื่อทนายสายตรงมานะครับนะคุยกับทนายต้องหลายวันแล้วนะครับนะ ให้เราไป ทำภารกิจนะครับ ก็เลยไปทำภารกิจนะครับ ให้กับ ให้กับป้าบานกันนะสิครับนะ ป้าบานขอมาครับ อันนี้ พี่เกิบในนิทานเรื่องนี้จะมาโทษผมไม่ได้นะ พี่เกิบต้องไปโทษป้าบานแล้วกัน เพราะว่าในเมื่อป้าบานขอมาเนี่ยป้าบานบอกว่าผมทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องพิสูจน์ตัวผมเองไง นะครับ ว่าผม นะครับ ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไร นะครับ ไม่ทำคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวไป แจ้งความลงบันทึกประจำวัน แล้วก็ จะไปฟ้องตรงในวันที่สิบนะครับ ในวันที่สิบตุลาคมนี้ นะครับ ก็ ป้าบานก็ ไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลย นะครับ หาว่าขาหมูทำคอนเทนต์นั่นคอนเทนต์นี่คอนเทนต์นู่น ก็ว่ากันไปป้าบานนะครับนะ นะก็ว่ากันไปป้าบานนะครับ เดี๋ยวทำให้ป้าบานเห็นครับ นะทำให้ป้าบานเห็น ป้าบานอยากให้ผมเร่งใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวเร่งให้ดูนะครับ ไปครับไป อ่าโรงพักกันนะครับนะ ไปโรงพักกัน นะครับ ในช่วงที่เดินทางก็ อาจจะมีคลิปในการเดินทางเยอะนิดนึง นะครับนะเออ ก็ต้องรอดูครับ ส่วนผมจะฟ้องที่ไหนนั้นรอติดตามชมได้ นะครับ เออป้าบานป้าบานอยากเร่งใช่ไหมล่ะ ก็เร่งให้แล้วนี่ไง อืม ป้าบานอยากเร่งใช่ไหมล่ะ ก็เร่งให้แล้วนี่ไง ก็ รอติดตามชมนะป้าบาน เดี๋ยวจัดให้ป้าบานเลย ให้ป้าบานสวยๆเลย นะครับ ให้ป้าบานสวยๆเลยวันนี้นะครับนะ โอ้ ก็มาชี้แจงนะครับว่า อ่า ไม่ได้ทำคอนเทนต์ มันเป็นเพียงแค่ ปกป้องสิทธิ์ของเรานะครับ เมื่อเราคิดว่าเราถูกคุกคาม ครับเดี๋ยวว่างงว่าโง่ ก็วันนี้ว่างแล้ว ช่วงนี้ว่างแล้วนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวก็วันที่ ที่ที่สิบตุลาครับก็นัดทนายไว้ก็จะต้องเดินทางกับทนาย นะครับทนายมุกทนายต้านะครับนะ สองท่าน นะครับ สองท่าน นะครับก็ เราเราก็ทำหน้าที่ของเรานะครับนะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับคอนเทนต์นี้ ใครจะมองเป็นคอนเทนต์ก็แล้วแต่ นะครับเราปกป้องสิทธิ์ของเรานะครับในเมื่อเขามีคนมา กล่าวหาเราว่าเราโง่ว่าเราเล่ร่อนว่าเรา นะครับว่าเมียเรามีชู้ก็ต้องไปสู้พิสูจน์กันนะครับเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนผิดนะ เรายังไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือเขาอะไรเขาต้องไปพิสูจน์ตัวเขาเอง นะครับอืม เขาต้องไปพิสูจน์ตัวเขาเองนะครับถูกต้องไหมครับ เออเพราะฉะนั้น วันนี้ทุกคนครับ ก็จะทำให้เห็น นะครับเป็นกรณีตัวอย่าง นะครับถูกต้องไหมครับ ก็ ก็ต้องเดินทางไกลอ่ะนะเดินเดินทางไกลอ่ะนะครับ นะก็ต้องเดินทางไกลอ่ะ ตอนนี้นะเกิดก็เงียบหายตัว หายตัวไปสองวันแล้วครับวันนี้วันที่สองนะเมื่อวานก็หายตัวไป นะครับนะเมื่อวานก็หายตัวไป นะครับ นะ ก็ผมไม่ซีเรียสหรอกแต่ก็ต้องมีคนเดินทางไกลอ่ะ นะครับมีคนเดินทางไกลด้วยอะไรด้วยหลายอย่างก็ว่ากันไปครับ ในเมื่อต้องการแบบนั้นนะครับนะเดินทางไป เดี๋ยวเราเดินทางไปโรงพักกันนะครับ ไปสถานีตำรวจนะครับ แต่จะเป็นสถานีตำรวจไหนนั้นไม่บอกให้ใครรู้นะครับเดี๋ยวอีบานโทรไปเช็ค นะเดี๋ยวพี่เกิบโทรไปเช็ค แค่ไปลงบันทึกประจำวันไม่เป็นหลักฐานนะครับทุกท่าน นะทนายบอกแล้วแล้วก็ พยานเราทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับประจงประจักษ์พยานพร้อมแล้ว นะครับต้องขอบคุณทนายนะครับทนายน้องบูมนะครับที่ ทำงานอย่างรอบคอบไม่รีบไม่ไม่รีบเอาแบบชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ นะครับทุกอย่างต้องชัวร์ทุกอย่างต้องผิด นะครับทุกอย่างต้องพร้อมที่จะ ดำเนินการนะครับนะต้องขอบเนี่ยทนายนี่ต้องอย่างนี้ครับ รอบคอบมากเลยนะ ทนายชุดนี้รอบคอบมากเลยนะ อืม เห็นไหมครับ ทนายชุดนี้รอบคอบมากเลยนะเออ นะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอฟ ซี ครับนะเดินทางกันวันนี้ นะครับเมื่อวานก็ไปไลฟ์สดให้กับพี่สาวที่พัทยามาเปิดตู้กระเป๋า แล้วก็ต้องขายของหาค่าทนายครับ เอฟ ซี หาค่าทนายอีกหาค่าเดินทางอีกนะครับเพราะว่า เรามีงานที่เราต้องทำอีกเยอะแยะผมก็จะมาเอาเงินครอบครัว มันก็เกรงใจครอบครัวนะครับเราจะฟ้องใคร เราจะร้องเรียนใครต้องเป็นเงินที่มากับเราเองไม่เกี่ยวครอบครัวครอบครัวเข้ามาช่วยขนาดนี้นะครับก็ถือว่า ต้องขอบคุณแล้วนะครับไม่ถูกไล่ออกจากบ้านก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับนะ เออนะครับกระเป๋าราคาหลักหมื่นเอามาปล่อยหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ย นะครับไม่ถูกไล่ออกก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับนะอืม นะครับก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะไลฟ์กระเป๋าอีกนะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับจะไลฟ์กระเป๋าอีกหาค่าทนายอีกนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายผมเยอะนะครับค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆนะครับก็ต้องเตรียมซื้อตั๋วค่าเครื่องบินเครื่องบินในอนาคตอีกนะครับ ในการที่ต้องให้ทนายนั่งเครื่องบินมานะครับ อืมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับนะ อ่าแม่แอนแดนไกลนะครับที่ช่วยค่าทนายมา ห้าพัน บาทก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแม่บอกว่าแม่อยากซื้อกระเป๋านะแต่ว่ากระเป๋าเต็มบ้านหมดแล้วนะครับก็นะครับ แม่ขอร่วมเป็นเงินดีกว่านะครับนะเออ ขอบคุณผมจะรับของแม่แอนคนเดียวนะครับคนอื่นผมไม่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 อะไร อยากจะช่วยผมก็มาอุดหนุนกระเป๋าผมแล้วกันนะครับกระเป๋าผมเนี่ยนะครับนะ ไปสิครับนะเออก็ เดินทางนะครับไปโรงพักกันแต่ผมไม่บอกว่าโรงพักไหนนะแต่ไม่ใช่ปลายบางนะครับ ไม่ใช่ปลายบางอืมเดี๋ยวจัดให้พยานด้วยทีเดียวเลยไปทีก็ นะครับจัดให้พยานด้วยทีเดียวเลยนะครับนะ นะครับ ได้โทรนัดกับสารวัตรไว้แล้วนะครับนะร้อยเวรไว้แล้ว นะครับนะเออ โทรนัดกับร้อยเวรไว้แล้วก็รอติดตามชมครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเนี่ยการเดินทางมันก็มีค่าใช้จ่ายครับค่าน้ำมันก็ต้องพันกว่าบาท นะครับเห็นไหมครับทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดทุกคนนะครับมันก็ต้อง เราก็ต้อง ใช้เงินของเราเองเราไม่ไปขอใครโดยการที่เราค้าขาย ถูกต้องไหมครับเออเราค้าขาย ในทุกคนเราก็ต้องใช้เงินของเราเองนะครับนะ พันห้า ดีเซลพันห้าเลยก็ได้ครับพันห้า ครับสี่คนก็เดินทางครับ เดินทางกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ สู้ไปด้วยกันครับไป